สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมารีวิวรถนะคะ ก่อนจะส่งนะคะ ลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ คันนี้ก็คือทรานฟอร์เมอร์ของเรานะคะคันนึงนะคะ เป็นคันต่อใหม่ นะคะ เป็นคันต่อใหม่ อีกคัน นะคะ ลูกค้าสั่งจองเป็นคัน เหมือนคันสีเหลืองที่ส่งร้อยเอ็ดนะคะ อันนี้เป็นให้ทำเหมือนฝาแฝดกันเลยนะคะ ทันเที่ยวสงกรานต์พอดีเลยนะคะ นี่เลย จะเป็นคันทรานฟอร์เมอร์ของเรา วันนี้ก็เดี๋ยว มารีวิวนะคะ รอบคันให้ได้ชมก่อนจะส่งนะคะ คันนี้เป็นโครงของ Big M นะคะ เป็นโครงของ Big M เลยนะคะ รู้จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทำเบรกมือให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ ลูกน้องทำที่ใส่แก้วให้นะคะเผื่อวางของ นะคะ นี่ เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวกระจกนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นจัมโบ้ให้นะคะพอดีกระจกหมดนะคะ ก็เลยเอากระจกนี้มารีวิวก่อน ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ทรงก็จะประมาณนี้นี่ติด ใส่ไปให้ลูกค้านะคะ ทรานฟอร์เมอร์ นี่นะคะ สวยๆเลยยาวเท่าไหร่
ยาว
เท่าไหร่
3 เมตร 5 เซน
ยาว3 เมตร 5 เซนกว้างเท่าไหร่ สวยจังเลยนะคะ
เมตร 65
เมตร 65นะคะ กระบะเปิดได้3ด้าน เพราะว่าลูกค้าอยากได้เหมือนคันที่ส่งจะส่ง101รอบไปแล้วนะคะ
ความสูงจากพื้น 90 เซน
90 เซน
ตรงนี้ 88 เซน
88เพราะว่าที่มันทำให้โด่งมาก เพราะว่าบางทีเรา
ยางเรเดียม้
ให ลูกค้าเผื่อไปบรรทุกอะไรจะได้ไม่กดมากนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่
นี้จะเป็นเปิดได้
เปิดได้3ด้าน สวยๆอีกคันเลยนะคะ ฝาแฝดส่ง101ก็ เหมือนกันเลย อันนี้คือทำไว้ให้ เพราะว่ามันมีเวลาลูกค้าเปิดไปมันจะได้ไม่โดนนะคะ ก็เลยทำตัวยางรองไว้ให้
ขี่ได้
นี่นะคะ คือเปิดท้ายเที่ยวสงกรานต์ได้เลย
ขี่ได้เลยเพราะว่ามันสูง
นะคะ นี่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะคะ Transformer ของเรา EP 2 น่าจะ EP 3 แล้วนะคะคันนี้ มีท่อใส่ท่อให้เรียบร้อยลูกค้านะคะ ลูกค้าสั่งเครื่อง นะคะ สั่งเครื่องมาที่ร้านนะคะ แล้วก็ให้ติดตั้งให้นะคะ เนี่ยก็จะมีฟงมีฝุ่นบ้างนะคะ เพราะว่าจอด เพราะว่าที่หลังบ้านไม่ได้เทพื้นนะคะ มันก็มีฝุ่น นะคะ ก็ สีก็ประมาณนี้นะคะ พอได้อยู่นะคะ นี่นะคะ ก็ประมาณนี้เลย ลูกค้าสั่งเครื่องมาคือยันมานะคะ ยันมา TF 160นะคะ ราคา62,900 บาท นะคะ160แรง นะคะ ก็จะประมาณนี้เลย รูปทรง วันนี้ก็มารีวิวนะคะ ก่อนจะส่งลูกค้านะคะ ก็ทางเราก็พยายามเร่งนะคะ จะส่ง นะคะ เพราะว่า ตอนนี้เพิ่งฟื้นไข้กันนะคะ ก็เลย ไม่ได้จะส่งลูกค้าตามกำหนดนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ มีแต่คนป่วยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย นะคะ วันนี้ก็มารีวิวคร่าวๆให้ชม สวยดีนะคะ สีเหลือง ทรานฟอร์เมอร์ของเรา ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งต่อใหม่ได้นะคะ อยากได้สเปคแหวกไหนก็แคปมาดูได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้ามีขึ้นหัวคัสซีใหม่ก็ 69,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดได้ทั้งกระบะได้ทั้งพื้นก็ 89,000 นะคะ ไม่รวมเปิดฝาข้างนะคะ เพราะว่าเปิดฝาข้างก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ แถมแบตให้1ลูกนะคะ โอเค นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านสนใจก็สั่งจองคุยรายละเอียดได้ มีทั้งมือ1มือ2นะคะ โอเคค่ะ